การ นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นเศรษฐี เป็นบรมเศรษฐี เป็น พระเจ้าจักรพรรดิบรมจักรพรรดิ สร้าง รัตนะเจ็ด ทั้งมนุษย์ทิพย์ธรรม ซึ่งเป็นการ เกิดขึ้นของ หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เป็นทานศีล สมาธิที่ปกติ ที่เกิดจาก การ พัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดทำกิเลสโลภโกรธหลง ให้เป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ กำลังของการดึงดูดบ่อเกิด BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีเพิ่มมากขึ้น จาก การรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด ความละเอียด ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ทำให้ ค้นพบความละเอียด ของธรรมกิเลส ที่ปรับความละเอียด อยู่ตลอดเวลา ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ให้กับทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ รู้เห็นอย่างสมบูรณ์ในธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์ในเวลาที่รวดเร็ว ความละเอียด ที่เกิดขึ้นจากการหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง อยู่ตลอดเวลา ทำให้ เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประกอบธาตุ เป็นองค์ประกอบของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง ออกไปได้เรื่อยๆ รับรู้ ถึงธรรม ทั้งหมด รับรู้ถึงธรรมกิเลส ได้กว้างขวาง มากยิ่งขึ้นในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้ รุกเข้าหาธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ได้มากในเวลาที่รวดเร็ว พัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลส ได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดจากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่อยู่ในทุกทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ หยุด อย่างสมบูรณ์ ในเวลาที่รวดเร็ว การขยายขนาดนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ขยายขนาด ได้ มาก ในเวลาที่รวดเร็ว ความก้าวหน้า ของการสร้างที่สุด แห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก้าวหน้ามาก ในเวลาที่รวดเร็ว ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ รับรู้ ถึง BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากขึ้น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เพิ่มมากขึ้น เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่อย่างปลอดภัยไม่ประมาท เพิ่มมากขึ้นเกิด ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พัฒนา เป็น ที่สุดแห่งธรรมสมบัติBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้ ร่มเย็นเป็นสุข สงบ ประสบความสำเร็จในชีวิต ในการหาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมด จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ สร้าง นิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้ทุกธรรม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มั่นคง มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สงบร่มเย็น เป็นสุขตลอดที่สุดแห่งธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจะ